สวัสดีค่ะ พี่นัทนะคะ เจ้าของร้าน ViiRis Bridal นะคะ คอนเซปต์ของร้าน ViiRis นะคะง่ายๆเลย ให้เจ้าสาวทุกคนนะคะ ได้เป็นเจ้าหญิงอย่างที่ฝันไว้ด้วยบริการจากหัวใจจากพี่นะคะ ทางร้านพี่นัทนะคะ ก็ให้บริการทางด้านชุดเจ้าสาวชุดเจ้าบ่าวทุกเพศเลย ไม่ว่าจะเป็นบริการทางด้านการเช่าเช่าตัดตัดซื้อนะคะเราก็มีแบบมาให้ลูกค้าได้เลือกสรรหมดเลย ก็จะเป็นแบบที่ทางทีมงานทางร้านของพี่นัทเนี่ยได้ดีไซน์ออกมา ไม่ว่าจะเป็นชุดราตรีฉลอง ชุดไทย ชุดยกน้ำชา มีชุดหลากหลายประเภทเลย และในส่วนบริการตัดซื้อนะคะ หรือว่าเช่าตัดต่างๆเนี่ยทางทีมของเรานะคะ ก็จะมีทีมผู้ดูแลทีมดีไซเนอร์ทีมช่างที่จะดูแลคุณลูกค้าเนี่ยทุกขั้นตอนเลย ดูแลแบบงานให้ลูกค้าทุกท่านนะคะประทับใจแล้วก็ได้เห็นชุดในฝันของเขาอย่างดีที่สุดเลย บริการของทางร้านพี่นัทนะคะ เป็นบริการที่เจ้าสาวทุกคนต้องบอกว่าประทับใจมากๆ เพราะว่าเราดูแลบ่าวสาวทุกขั้นตอน แล้วก็ดูแลแบบใกล้ชิดเสมือนแบบเราดูแลเพื่อน ดูแลครอบครัวแบบนี้เลย ลูกค้าที่เข้ามาก็จะมีความรู้สึกสบายใจที่เข้ามาใช้บริการรูปแบบของชุดทางร้านจะเป็นรูปแบบที่ทันสมัยทำให้กลุ่มลูกค้าของพี่นัทเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นทันสมัยชอบงานแบบน่ารักเก๋ๆอะไรแบบนี้ค่ะ ก็หน้าร้านพี่นัทอยู่ที่ร่มเกล้า 25/5 นะคะสำหรับคุณลูกค้านะที่ต้องการติดต่อช่องทางออนไลน์ ก็สามารถชมช็อปออนไลน์ของเราได้เช่นเดียวกันนะคะ Hi ViiRis Bridal ได้ดูแลคุณในวันสำคัญนะคะ
เพราะเราบริการดุจญาติมิตรใกล้ชิดดุจครอบครัวค่ะ